พันเดียวเที่ยวลำปาง EP สอง part ที่แล้วเหลือเงินกันคนละ หกร้อยหนึ่ง บาท และ plan ไปกางเต็นท์แต่ไม่มีเต็นท์ก็ทำให้พวกกูต้องไปหาที่พักในตัวเมืองลำปางแทน โดยพวกกูลงจากรถไฟประมาณเจ็ดโมงเช้าเว้ยแล้วก็เริ่มต้นย่ำต๊อกเพื่อหาที่พักแล้วก็หาข้าวเช้ากิน
นี่เราอยู่กันที่นครลำเอ้ยไอ้เหี้ยนครนายกเราอยู่
นครนายก
เราเดินไปดูว่าแบบเรามีอะไรเราเที่ยว
ลำปางกันแล้วครับ
คือประเด็นคือตอนเนี้ย
กี่โมงวะน่าจะเจ็ดโมงกว่า
เนี่ยคือ เจ็ดโมงเจ็ดโมง
ก็ถือว่า late นะ เพราะว่ามันระบุไว้ว่าถึงหกโมงครึ่งแต่เราเดินมาถึงเนี่ย
โอ้ยเหี้ย อืม
หกโมง
ในเวลาล่องจน
ตอนนี้อยากได้ไม้เซลฟี่เหี้ย
ทำไมอ่ะ
กูขี้เกียจถือ
ไม่เซลฟี่
GoPro ก็เสือก
ไม่ดีเนาะกกแกกกกแกกเนี่ย
เออ กอกแกะ
กูถึงลำปางแล้วเว้ย
ลำปางไอ้เหี้ย
นอนไหนอ่ะไม่รู้เดี๋ยวหาโรงแรมเอา
เออเดี๋ยวหาโรงแรมเอา
เดี๋ยว search โรงแรมใกล้ฉัน
ใช่คือผมเป็นสังขตัง
เราอยู่ตรงนี้เพื่อน
อะไร
โรงแรมมีสองพันเนี่ยข้างหน้าเรา
สองพันคือละสองพัน
พ่อมึงคือสองพันเลยเหรอ
เอาน่าจะเป็นโรงแรมดีไงกูเคยดูแล้วมันเป็นห้องห้องห้องมันจิ๋วสี่เก้าเจ็ดสี่เก้าเจ็ดของเรามึงแย่ปะมีรูปปั้นเป็ดด้วย
เออได้อยู่ งบหารกันก็คนละเกือบระวังขี้
เดี๋ยวจะหาข้าวกินก่อน
ระวังขี้
เรามาเนี่ยเป็นไรครับ
ระวังขี้
ไม่ต้องมาเรียกกู กูอยากเดินอีก
เออ
กูกลัวลมดี
แต่เขาใจดีนะเขาก็ดูอยากอยากให้เราไป
แต่คือศาลากลางมันไกลไปหน่อยไงกลัวไปถึงแล้วแบบ
อืม เอาไม่มีที่พักอะไรนะ
คือขอมีที่พักก่อนแล้วเดี๋ยวกูเดินกลับมาขึ้นรถแน่นอนเพื่อที่จะไปเที่ยวศาลากลางแล้วก็บอกเขาว่าขากลับพี่เอาผมไปส่ง
เออ เออ เอากูไปด้วยแค่นั้นแหละ
ขากลับพี่ขึ้นรถตรงไหนได้บ้างครับอะไรอย่างนี้เนี่ยเราเราก็เดินเดินจุ้ยไปก่อน
ใช่
ถือว่าประสบกูกูยังไม่ขอใส่คอนแทคเลนส์นะกู
เออเออ
หนักตาเฮีย
ขอเป็นหนุ่มแว่นเหมือนตอนปีหนึ่ง
กูว่าตอนนี้เหมาะกับการเดินวอล์กเว้ยเพราะอะไรรู้ป่ะ
มันเย็น
มันเย็นใช่ไอ้เหี้ย
เออลองทั้งเที่ยงกูไม่เดินหรอกรถรถเลยโบกไปแล้ว
เที่ยงหน้ากูน่าจะเป็นตูดตอนเนี้ย
แม่งแจ๋วอ่ะ ก็กับกับเมืองอะแต่ว่ามันมันได้ออกมาจากกรุงเทพบ้างนะได้ออกมาจากกรุงเทพได้ออกมาจากรังสิตบ้างมันก็อากาศดีนะทีแรกนึกว่าอากาศจะแย่เดี๋ยวรอเที่ยงอ่ะกูอาจจะเปลี่ยนคำพูดตอนเที่ยงก็ได้ใจกูอ่ะคิดว่า
ดีอากาศดี กูระแวงขี้ตลอดเลยเหี้ย
กินอะไรถูกๆก็ได้เราน่าจะกินโจ๊กร้านตรงนู้นนะเดินไปเรื่อยดีกว่าว่าน่าจะมีอะไรแล้วก็หาโรงแรมไปด้วยใจกูอ่ะอยากจะแบบตื่นมาเย็นๆหน่อยมาเดินเล่นตอนกลางคืนหรือไม่ปิดหมด
อืม อ่า
มืดเป็นเมืองนอนไวอะไรอย่างงี้
เราดูไม่มีจุดหมายเลยอะงงวะ
เนาะ
อืม
แต่เราก็อยากอยากอยากเดินไปเรื่อยไปเรื่อยๆว่ะ
ด้วย
ไปเรื่อยๆสำรวจไปเรื่อยๆอยากรู้ว่าเนี่ยดอนเราเดินไปใช่ปะเราจะเจอกับโรงแรมมันไม่น่าสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ดจริงหรอกมันน่าจะเป็นราคา booking ไปถึงหน้างานน่าจะประมาณหกร้อยกูเคยแบบไปทำงาน
พี่รุ่นพี่คนหนึ่งไปทำงานไปค้างคืนกับเขา
เปิดประตูห้องเข้าไปอะ
พี่แม่งเป็นเตียงเดี่ยวแล้วอย่างเล็กอ่ะกูกับพี่เขาก็มองหน้าก็นอนได้แล้วพี่แต่แบบเออ
พี่จะมองหน้าผมติดไหม
พี่ไม่ติดผมไม่ติดนะพี่ติดเปล่ากูพูดคำนี้ไอ้เหี้ยผมไม่ติดนะผมนอนได้ผมไม่ซีเรียสอยู่แล้วเต่าบินด้วย
เออ เพื่อนปะ
คืออะไรอ่ะ
กินอะไรวะล่ะ
ไอ้เหี้ยมาลำปางแดกโลตัสบ้าไปไอ้เหี้ยมาลำปางแดกโลตัส
มาลำปางแดกโลตัส
แป๊บนึงนะ โรงแรมที่เรากำลังจะเดินไปอ่ะมันอยู่ตรงนี้ถ้าเดินไปสิบสี่นาทีเดินเลย
ตอนนี้คือหัวมันทั้งคู่ภาพแบบไอเชี่ยอาบเอาพวกกูไปอาบน้ำเหอะ
เออ
เพราะด้วยแบบ
คือตอนอยู่บนไอ้รถไฟอ่ะพูดไม่ได้ไงคือมันพูดเออ
เพราะว่าเสียงรถไฟมันดังแล้วก็แต่เริ่มเริ่มออกจากบางซื่อมาจนถึงประมาณสักนครสวรรค์มั้งเราถึงนครสวรรค์ประมาณเดาว่าน่าจะเที่ยงคืนร้อนมากตั้งแต่กรุงเทพอ่ะ
ใช่คน ร้อนร้อนไอ้เหี้ยพัดลมแม่งไอ้สัตว์แจ็คพอต
แม่งไม่ติดแต่ข้อดีของแจ็คพอตแตกที่พัดลมไม่ติดก็คือพอเข้าเข้าแพร่แม่งหนาวสำหรับคนอื่นอาจจะหนาวแต่สำหรับกูเย็นเย็นแบบเย็นกำลังดีอะเย็นแบบเย็นแบบสบายอะแล้วเริ่มรู้สึกว่าเชี่ยจากที่ร้อนร้อนนอนไม่ได้แม่งเริ่มน่านอนแล้วกูก็เลยเอนตัวแล้วก็กูก็พิงแล้วก็มีเพื่อนคนนึงพูดกับกูว่ามึงหลับเลยเพื่อนกูก็เลยทิ้งตัวแป๊บนึงกูก็เลยลุกมาจะถอดแว่นเพราะลืมใส่แว่นค้างไว้หันจะถอดแว่นหันมาเพื่อนกู
มันไม่ติด
เออกูต้องกูต้องนั่งอยู่มันไม่รู้เลยว่ากูนั่งทำอะไรมั่งตอนมันหลับนั่งหาว่าเอ้ยยานแม่งไม่มีที่พักกันเที่ยวเมืองไหมโอเคเมืองมีอะไรให้เที่ยวมั่งเราสามารถขึ้นรถเที่ยวได้ไหม
เพราะว่า เออ คือ คือร้อนอ่ะมันก็หลับเว้ย
เออไอ้ที่นี่เป็นเป็นคนที่
หนาวยิ่งหลับเลย
หลับได้ทุกที่หลับได้ทุกเวลา
มันเหนื่อยไอ้เหี้ยตรงวะ
กูเข้าใจมึงเหนื่อยอะไรวะ มึงเหนื่อยอะไรกูถามจริง
มันเหนื่อย
มึงเหนื่อยอะไร
ตามันล้า
ฮะ
เอาหรอกกูแค่ชินกับอากาศไงคือมึงเข้าใจไหมว่าคนเราอ่ะเวลาว่างๆอ่ะไม่มีอะไรทำอ่ะ มันจะหลับอัวเป็นคนประเภทนั้น
แต่ว่ายอมยอมอย่างหนึ่งคือไม่รู้ว่าเวลาอื่นมันจะเป็นยังไงวะแต่เวลาเนี้ยสำหรับกูอากาศมันดีเพราะว่ากูกูเสียงกลับมาเป็นปกติแล้วอ่ะ
อืม ใช่
เออตอนอยู่กวนอยู่บางซื่อกูยังแบบเออกลัวมากชีวิตเรามันต้องลองเออเสียงกูยังขึ้นจมูกอู้อี้อู้อี้เลย
เออ
แต่พอแบบอากาศมันเริ่มดีกูก็เริ่มแบบเออหายใจคล่องขึ้นว่ะแต่กูไม่รู้ว่าพอตอนเที่ยง
เออ
กูยังจะสภาพนี้อยู่หรือเปล่ากูยังจะแบบวู้ฮู้ไอ้เสียงกลับมาแล้วเว้ยกูไม่มีน้ำมูก
เดินอ่ะเนี่ยเดินไปอีกนิดนึงก็ถึงละเดินตรงไปนี่มันเป็นย่านในนี่เลยนี่หว่า
ย่านเริงรมย์
ใช่ย่านเริงรมย์เฮ้ยเฮ้ยทำไปเล่นไปเราสามารถเดินจากนี่ไปไปขนส่งได้นะ
จริงเหรอ
กลับเลยปะล่ะเนี่ยแถวนี้เป็นย่านโรงแรมเลยน่าสนใจน่าสนใจเดี๋ยวเดินเดินลัดซอยก็ได้ในซอยหน้าเดินลัด
อืมซอยหน้านี่คือซอยใหญ่อ่าไม่ใช่ซอยเล็ก
กระเป๋ามึงอะ
อืม
คุยโลกคุยโลก
เหี้ยพูดให้โลกทำเหี้ยอะไรเนี่ย
<laughs> กูบอกเลยไม่มีช็อตไหนพี่ถ้าแบบกูรู้แล้วดอนแล้วเพื่อน เราลืมเต็นท์ กูว่าช็อตนี้แม่ง เอ็ม วี พี สำหรับกู
แต่ไม่ได้ถ่ายไว้
สำหรับน้องที่ดูไหมมันคนที่ดูไหมมันอาจจะไม่ เอ็ม วี พี หรอกแต่สำหรับพวกกูอะ
นี่มันมันไอ้คือมันเป็นเหตุการณ์อย่างนี้กูเดินเดินเนี่ย
เดินกันอยู่สองคน
อ่าเดิน
ถือข้าวเหนียวหมู
ข้าวเหนียวหู
กูก็หยุดก่อน
ไปแป๊บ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 
แล้วกูก็ก
เดี๋ยูว
ว่าไอ้ดอน กูรู้แล้ว
ทำไมอ่ะ
เราลืมเต็นท์ แล้วก็ยืนขำกันอยู่สองคนเออในสถานีบางซื่อ
เออว่ะ เออแล้วก็ยืนขำแบบนี้เลย
แล้วไอ้ดอนก็พูดมาคำนึงว่ากูว่าทำไมหลังกูเบาๆ <laughs> ไอ้เหี้ย
เออ
แล้วคุยกันดิบดีเราจะไปแคมปิ้งเพื่อนโอ้มีอุทยานแคมปิ้งกางเต็นท์ไอสัตว์ลืมเต็นท์
ไอสัตว์มีช็อตนิ่งด้วยเมื่อกี้
เออเหวอแดกกันคุบแป๊บนึงอ่ะ
เออ
คือกลัวเหวอไปก่อนหน้านี้แล้ว
เออ
เพราะกลัวรู้สึกได้ว่าเหมือนกูลืมอะไรสักอย่างอ่ะมันดูราบรื่นเกินไปมันดูแบบไม่ชินนี่นี่นี่แล้วต้องต้องลัดซอยนี้ไป
โอเคโอเคเชี่ยมันเงียบจัง
สักเจ็ดโมงครึ่ง แล้วช่วงนี้มันในช่วงมีนาวันเสาร์ด้วยเสาร์ปิดเทอมด้วย รู้ว่าทำไมกูถึงรู้ว่ามีนาปิดเทอมแล้ว
ทำไม
เนี่ยแต่กูจะเดินเล่าไปด้วยระหว่างที่แบบเดินไปเลย
อืม
กูเป็นเด็กมีปม
ทำไม
มีปมที่กูไม่รู้ตัวนะ
อืม
กูเกิด สิบเอ็ด มีนาอ่าไม่รู้ดิเลยวันเกิดกูมาแล้วเออกูเกิด สิบเอ็ด มีนา แล้ววันเกิดกูอะไม่เสือกวันปิดเทอมกูไม่เคยมี moment เพื่อนเซอร์ไพรส์วันเกิดเลยครั้ง moment เพื่อนเซอร์ไพรส์วันเกิดครั้งแรกในชีวิตกูคือมหาลัยไม่ใช่พวกมึงที่เรียกที่กูเรียกว่าเพื่อนสนิทด้วย
เออ
ไม่มีกูก็แอบหนีน้ำตาหลบใน
น้ำตาหลุดไหนเออ
มันเป็นไม่ตอนแรกกูแบบกูไม่ได้อะไรเว้ยกูรู้สึกว่าเออก็โดนโดนเซอร์ไพรส์ถ้ากูโดนเซอร์ไพรส์กูก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรคือรู้อยู่แล้วแหละว่ามันจะมันหยิบเค้กมาอะไรมาแต่พอมันเดินมาให้
เออ
birthday แล้วกูก็แบบเชี่ยคือแบบกูไม่เคยได้สิ่งนี้มาทั้งชีวิตคือกูได้จากครอบครัวไงครอบครัวซื้อซื้อเค้กมาให้มาเซอร์ไพรส์มาอะไรมันก็ feel good แล้วแต่ว่าแบบเฮียจากกลุ่มเพื่อนอะเพื่อนมาเซอร์ไพรส์อะไม่เคยมี
ตาไหลเลย
อะไรนะ
น้ำตาไหลใช่ปะ
น้ำตาไหลได้ตาไหลได้แป๊บนึง
เออ
แล้วก็กูแดกเค้กอิ่ม
อ่า
แล้วกูต้องซ้อม acting ต่อเอ้ยโรงแรมนอนนี่ลำปางมึงไปถามลูกค้าปะล่ะ
ถามก็ได้
เอามึงถามเขาดิว่าแบบต่อคืนเท่าไหร่ สอบถามเรื่องที่พักครับมีห้องว่างไหมหนึ่งห้องอ่ะลองฝึกดูฝึกดู
สวัสดีครับ เอ่อมาถามราคาห้องพักครับ
เตียงเดี่ยวเตียงคู่เจ็ดร้อยห้าสิบรวมอาหารเช้า
แล้วเวลาเอานี่เท่าไหร่ครับผม
ลูกค้าจะเข้าตอนนี้หรือว่าเข้า เวลาเช็คอินเราเปิดตั้งแต่บ่ายสองโมง
อ่าโอเคครับ
อ๋อ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
อ๋อไม่เป็นไรครับ
ไม่ไม่เป็นไรครับ
ขอบคุณมากครับ
อยากได้เลย
แต่เดี๋ยว mark mark ไว้ก็ได้ไม่เร็ว
กูอยากกูเข้าไปนอนเลยอ่ะไอ้เหี้ยไง
โลแถวนี้มันดูไม่มีอะไรลองเดินเดินเดินไปสองแถวโคตรเราเข้า
ไอ้กูก็เลยเปิด map เดี๋ยวก็เดินเลยโรงแรมรู้สึกก็ไม่แย่นะ
ใช่ไม่แย่แต่มันติดตรงที่เช็คอินบ่ายสองอ่ะ
คือเนี่ยถ้าเราได้โรงแรมเนี้ยถ้าถ้าโรงแรมนี้โอเคนะถ้าโอเคนะเนี่ย
เออ เออ
โรงแรมเนี้ยเพราะว่าแม่งใกล้ขนส่งเราสามารถเดินไปขนส่งได้นี่เรามาลำปางอ่ะเราก็ต้องเดินอะไรที่เป็นของลำปางเดินอะไรที่แบบว่ากรุงเทพไม่มีแน่นอนเดินเซ็นทรัลลำปางมาเพื่อน
อะไร เซ็นทรัลลำปาง ไอ้เหี้ย
มามาลำปางทำอะไรเดินท่านเลย
มา มา มาลำปางมาดูเซ็นทรัล เออแต่ก็อยากรู้ว่าเซ็นทรัลลำปางเป็นไง
ก็เซ็นทรัลไอ้เหี้ย
โดยที่พักที่พวกกูเดินหาจนเจอก็มีกันอยู่ สอง ที่ ที่แรกราคาต่อคืน เจ็ดร้อยห้าสิบ บาท มีอาหารเช้าให้ เช็คอินเข้าได้ตอนบ่าย สอง อีกที่หนึ่งราคาถูกกว่าร้อยหนึ่งไม่มีอาหารเช้าให้แต่เช็คอินได้ตอนเที่ยง และด้วยความที่พวกกูนั่งรถไฟกันมาไกลและยังไม่ได้อาบน้ำตั้งแต่เมื่อคืนทำให้พวกกูเลือกอัน
มันก็โอเคแต่มันไม่มีไอ้นี่แล้วอะไม่มีข้าวเช้า
อืม
มันมี service ให้เฉย
อืมคือตรงนั้นดีกว่าใช่ป่ะ
ว่าตอนนั้นมันดีกว่าไหมมันก็ดีกว่าอยู่แล้ว
คือถ้าเราจะซื้อหกร้อยห้าสิบซื้อนี่ไม่ดีกว่าปะเพิ่มอีกร้อยหนึ่งได้ข้าวเช้าด้วยเขาบอกอะไรไปสอง
เช็คอินเที่ยงไอ้นู่นน่ะเช็คเช็คอินเข้าอ่ะตอนตอนบ่ายสองอันเนี้ยอันเนี้ยเที่ยงเพราะระหว่างเนี้ยเราจะต้องหาอะไรทำก่อนฆ่าเวลาด้วยสภาพมอมแมมโสโครก
นี้
ให้มึงเลือกให้มึงเลือก
no plan ถ้าสำหรับกูนะกูว่าตรงนู้นคุยดีกว่ากูอันนี้กูเลือกที่การพูดคุยนะ
ฮะ อ่ะ อ่
เพราะว่าเมื่อกี้เขาดูแบบ
ดูสวิตไม้
ดู service มามากกว่า
เราเดินไปหาเขาบอกว่า
แต่แต่อันแต่แต่อันเนี้ยเหมือนเหมือนเขาแบบเราพอเราถามเรื่องข้าวเช้าใช่ไหมเนี่ย service
เขาอธิบายครบรวมอาหารเช้าด้วยงั้นเดี๋ยวเราไปลงทะเบียนเขาไปก่อนแล้วเราก็บอกเขาว่าบ่ายสองใช่ไหมครับ
บายครบ เออเนี่ย
เอาง่ายๆคือพวกกูโดนซื้อใจนั่นแหละ เพราะว่าที่แรกเขาพูดจาน่ารักกับพวกกู และด้วยความที่พวกกูทำงานประเภท service มาก็เลยเข้าใจว่าพนักงานต้อนรับมีผลต่อการเข้าพักของลูกค้าเว้ยทำให้ตกราคากันคนละประมาณ สามร้อยเจ็ดสิบห้า บาท เหลือทิปในการเที่ยวตอนนี้ สองร้อยยี่สิบหก บาท เดี๋ยวนะ นั่งรถไฟจากกรุงเทพมานี่ สองร้อยยี่สิบสี่ บาท ไม่พอกินนะครับเนี่ยแบบเนี้ยอมฮอนเม็ดละบาทแม่งไม่อิ่มแน่นอน ดังนั้นพวกกูก็เลยจะมาเปลี่ยนคอนเทนต์ใหม่ เป็นงบน้อยใช้สอยอย่างประหยัดเที่ยวลำปาง
ระหว่างนี้เราไปไหนดีวะ
งั้นเดี๋ยวตอนเช้าเดี๋ยวเราไปหาข้าวกิน
ตอนนี้ใจใจกูนะกูอยากสระผมตอนนี้สัตว์เจ็ดโมงบ่ายสองนี่กูต้องรออีกเจ็ดชั่วโมงอ่ะไปเที่ยวได้ไหมสะพานนี้มันก็ถามว่าไปได้แหละมันก็ไปได้เออมันก็ไปได้แหละ <laughs> กูอยากอาบน้ำพอเรานี่เสร็จปุ๊บแหละมึงก็จ่ายตังค์ใช่ไหมเราก็คุยกับเขาพี่ครับแถวเนี้ยมีไหนไปบ้างครับ
มีที่ไหนน่าเที่ยวบ้างครับพี่เออแล้วเดี๋ยวพักนี้ก่อนที่เที่ยเสียงรถมันดังละเจอกันหาอะไรแดกแค่นั้นแหละไป
เออ
เจอกัน
และด้วยความที่มันเช้ามากๆก็เลยไม่มีร้านไหนเปิดเลย ยกเว้นร้านใกล้สถานีนะ แต่ตอนนี้มันเดินมาไกลแล้วไง ก็เลยเลือก
โลตัสก่อน
อย่างอื่นไม่มีทางออกเราตัดคือคำตอบของเราไปเพื่อน local
เดี๋ยวเราไปขอ ขนมปังกิน
ก็แวะโซดขนมปังกับกาแฟเพื่อให้มีแรงเดินกันสักหน่อย ก่อนจะแวะไปนินทารถไฟชั้นสามที่นั่งกันมา
ชื่นใจเตือนน้ำตา
ตอนอยู่บนรถไฟไม่เหมือนอยู่ทะเลทรายสัก ไม่มี
เออตอนต้องการตอนตอนไม่ต้องการนะแต่ไม่ขายโหดตั้งคนเด็กสามสิบกาแฟถ้วยหนึ่งสามสิบพระช็อกเลยมันก็สั่งทีนี้มันก็คันหาเท่าไหร่โยมแก้วละสามสิบครับ ไม่ต้องพาท่านหรอกกูก็ช็อกมันเป็นเป็นเม็ดกาแฟที่คั่วแล้วทำกินอ่ะเฮ้ยสามสิบกูไม่เกี่ยงเว้ยไอ้ที่กาแฟซองซองหนึ่งอ่ะสามสิบตื่นแน่นอนตื่นตั้งแต่แก้วละสามสิบ
ขอตัวนะ
หมดค่าของกินไปคนละประมาณ ห้าสิบ บาท และไหนๆก็มีเวลาแล้วก่อนจะเข้าเช็คอินที่พักตอนบ่ายสองก็เลยเดินไปถามรถสองแถวที่ลำปางว่ามีที่ไหนน่าเที่ยวบ้าง อันนี้ต้องบอกไว้ก่อนนะสำหรับคนที่ไม่รู้แล้วมาเที่ยวลำปางครั้งแรก คือรถสองแถวเขียวเหลืองที่เนี่ยมันเหมือนแท็กซี่ในกรุงเทพเว้ย คือตั้งแต่กูไปเดินลำปางมากูว่าแทบจะไม่เห็นแท็กซี่เลยเว้ย มันอาจจะมีก็ได้แต่มันคงน้อยมากอะ
นี่จะไป museum นะ museum อย่างเดียว
ใช่ครับ
ครับ
อ๋อเดี๋ยวลองไปแถวนี้ดูก่อนครับพี่
ครับครับพอพอพอที่เขา museum แต่อะไรลูก
ไปหลาย
ครับ
บัดนั้นการเดินทางของชายหนุ่มทั้งสองคนก็เริ่มต้นขึ้นท่ามกลางแสงอาทิตย์อัสดง เด็กทั้งสองคนได้เดินไปถามราคารถสองแถว
คนละเท่าไหร่ครับพี่ชาย ยี่สิบบาทครับผมได้เลยครับ
โอเคครับผม
เด็กคนหนึ่งกำลังก้าวขาขึ้นรถด้วยความเท่
หีหี
แต่น่าเสียดายนะครับจังหวะนี้โดนกลวยสกัดดาวรุ่ง
เพราะตอนนี้นะครับเราไม่ได้อาบน้ำแต่เราล้างหน้าแปรงฟันเยี่ยวเสร็จแล้ว เราจะไป museum
แล้วพอเที่ยงเที่ยงบ่ายๆเราก็จะรีบเบิกกลับมาที่โรงแรม
เพื่อมา
อาบน้ำนอน
อาบน้ำนอน
แล้วเดี๋ยวจะมาฟื้นขึ้นตอนเย็น
เปิดตอนเย็น
เดี๋ยวจะลองเก็บบรรยากาศภาพเมืองตอนเย็นๆค่ำๆดูเราก็ตามมีตามเกิดเราเว้ย
ใช่
เสพที่เสพบรรยากาศถ้าได้สระผมจะมั่นใจกว่านี้ เดี๋ยวพรุ่งนี้กูจะสระผมแล้วออกมาเที่ยวอีกรอบพวกกูสองคนจะมั่นใจกว่านี้ตอนนี้เอามันหรือไม่เอารอ เนี่ยแล้ว มึงฝึกเนี่ยฝึก communicate มันทัวร์แล้วพี่ชายได้ไหมพี่เออไปเลยไม่เอาพี่ไม่ได้ครับที่พอคุยกับใครก็ได้มาอยู่ไหนก็สบายแล้ว
มึงเข้าใจพลังแฝงว่าเวลาแบบอยู่ตัวคนเดียวมันทำได้เว้ยแต่ถ้ามีเพื่อนอ่ะ
ทำไม
ต้องให้เพื่อนทำ
ทำไม
มันเหนื่อยมันกินแรง
เขินอะไรมึงกินแรงอะไร
กินแรงไอ้เหี้ย
มึงให้กูวนไปพูดเรื่องบนรถไฟไหม กินแรงอะ อยู่คนเดียวเหมือนกัน
อ่ะไอ้เหี้ย เมื่อกี้มันไหลลงเลยร้องไห้
โอ้โห ไม่กูโดดไปเลย เป็น spider sense ไกลเหมือนกันนะเนี่ย โอ้โห สิบบาทไม่เร็วนะ สิบบาทไม่เร็ว
ผมอยู่เยาวราช
อ๋อ
มันหม้อ
เออ มันหม้อพาหุรัตน์ ไปชีวิตนี้เคยไปแค่เยาวราชแล้ว
เออ
นี่ลำปางจะดังเรื่องนี้มาว่านี่รถม้าเนี่ย เนี่ยม้าเกวียนเนี่ย
อืม
มามึงลงไปก่อน
ขอบคุณครับ
และในที่สุดก็ถึงสักที หลังจากนั่งมาไกลจนไข่แทบเปียก Museum of ลำปาง
คี
So this is a museum in Lampang.
Museum Museum ปะ เล่นกูชอบอะไรอย่างนี้นะเว้ย เฮโด
ลำปาง เมื่อ เก้าพัน เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ปีแล้ว เป็นพื้นที่ประวัติศาสตร์หลายมิติครับ และลำปางเมื่อ ห้าแสนปีที่แล้วนะครับเป็นนะครับไม่เป็นของบางมนุษย์ครับ Ancient Ancestor นะครับผมเราก็จะเป็น Homo erectus เขียนอยู่
เฮ้ยอ่านการ์ตูนให้ด้วย เราครั้งหนึ่งนานมาแล้ว เมื่อครั้งพระพุทธเจ้าเสด็จจาริกออกมา โปรดสัตว์โปรดใครเนี่ย
โอ้กูรู้พระละลาย
กูกู กูนึกถึง
อ๋อเดี๋ยวตัวเขียว
กูนึกถึงพระสุรอ
เอาล่ะจะกลายเป็นไก่ขาวซะดีๆไก่ขาวแปลงขันปรุ
ประตูโขง
โยงลากเหงา
ลากเงาสัตว์ลากเงาเลยไป ไป ไป
เอาแล้วความเซียนของกู คือมึงก็รู้ว่ากูอะ
กูว่าปัญหามันดีที่มึง
ปัญหาอยู่ที่แม่งละ รู้จักโทนี่สตาร์กอะ
นี่มีอะหยังม่วนๆยากกันพ่องาม
ข้าไปปะนี่มาจากกุฏิตุลุงเนอร์
เฮ้ย
นี่มันแผนที่ย้อนเวลาที่หายไปจากเมืองนี่นะ
ชิบหายแล้วฟังอู้กับเมืองบอก
โหข้าเริ่มได้กินการ
ภาษาเหนือหมดเลยเหรอ
ยังจะรอ
เออเอองานภาษาเหนือ
เขาไปกันเถอะเจ้าสิงห์ ตอนนี้เขาอยู่ที่ไหนกันนี่
ไอเค
นี่ถ้าพูดพี่เบานี่ใช่เลยนะน้องเคเลยเจนี่
โอ้ยโอ้ยนั่นนั่นนั่น
ไอเคมเป็นช้างนะโอ้น้องเบาแต่ก็ทำดีนะทำดีนะ
ว้าว เปิดได้ด้านเดียว อ่ะ
ตกใจ ดูคนนั่งอยู่ นี่ไงชามตาไก่
อืม
นี่ก็เป็นที่นั่งแถวรางรถไฟรถไฟจริงด้วย
โอเค มันเขย่าได้ปะวะ
ถามตัวเองซ้ำๆทำอะไรอยู่วะมันอาจจะเป็นมิวเซียมเก่า
ไม่มีคนเลย
เนาะ
แต่อาจจะเช้าอยู่
วัดพม่าผสมฝรั่งกูอยากไปดูจังเลยอ่ะ
ไปปะล่ะ
อยู่ไหนอ่ะ
ถามเขา
มันชื่อวัดอะไรอ่ะ
พม่าผสมฝรั่งก็บอกไงเฮียวัดพม่าผสมฝรั่ง
แม่เราสองคนดูไม่เข้ากับอะไรแบบนี้เลย อย่างน้อยกูอ่ะเกรดสี่ประวัติศาสตร์นะเว้ยแต่ประวัติศาสตร์ต่างชาตินะ
ประวัติศาสตร์เกรดหนึ่งอ่ะ
ประวัติศาสตร์ไทยกูก็เกรดเกรดสอง
ขินฮื้อเป็นค่า หาบฮื้อปอแฮง แปงฮื้อปอใจ ไข่ฮื้อปอหมอน
หาบฮื้อปอแฮง แป๋งฮื้อปอใจ๊ ไค่ฮื้อปอหมอน
ใครใครหือปอกหมอน
ไอ้ดอนพูดจีนได้นะเอาจริงๆแล้วพูดดิ
เอ่ออีเออร์สันซื่อ
อูริวจีปาจิวซีไอ้สัตว์ใครก็พูดได้ปะมีอะไรอีกไหมที่คุณรู้เกี่ยวกับภาษาและสำเนียงลำปาง สำเนียงลำปางบางถิ่นไม่มีหน่วยพยัญชนะเสียงฟอคำว่าไฟฟ้าจึงออกเสียงคำว่าไฟผ่า
ไพ่ผ่า
ไฟไฟผ้า
ไพ่ผ่า
ส่วนฝาออกเสียงว่าผาผาไม่ออกฟเฟแบบเฟไม่ออก oral interpretation
คำว่าใช่ไหมแถบแจห่มออกเสียงแม่นก็
แม่นก่อ
แม่นแม่น
อ๋อ
แม่นก็
แถบ
แถบ
แจ้ห่มออกเสียงแม่นแม่นแม่น
แม่นก็
ก่อก็กอก่อแม่นก่อ
แม่นก่อ
เอออันนี้ก็เป็น
แม่นก่ออ่ะ ลำปางเรียกฝรั่งที่เป็นคนมาว่าบ้า
บา
บ่าบ่ามั่น
บา เออ
บ่า
บ้าบัน
บ้า
ตกไทยเลย คนลำปางใช้ประโยคลงท้ายด้วยคำว่าหนา
หนา
เฮียอะไรนะครับ ชีวิตนี้เคยเป็นไอ้นี่ไหมเคยเป็นอะไรอะไรวะ
อืม
ตัวแทนนักเรียนปะ
เคย
กูไม่เคย
เออ
กูเคยนำสูตรอย่างเดียว
น้ำสวดไอ้ สวดมนต์นะนะ
ทุกที่อ่ะ
น้ำสวดก็เคยแต่โดนตอนนั้นโดนทำโทษ
ทำโทษอ่ะ มาโรงเรียนสายเลย
ไม่เหมือนเหมือนหลับในแถวมั้งไอ้เหี้ยรถเจ็ดพันบาทวะ
เนี่ยมีเป็นจรัสจำเปาะ
เออหมดแล้ว
รู้แล้ว ลืมถามเขาว่ากลับยังไง
เออ
เดี๋ยวออกไปก็มีที่ไงก็ติดรถติดบัวกลับไป
อ่านี่เนี่ย
ชามปลาไก่
กูว่าเขาต้องมีกิจกรรมทำแน่เลยแต่ว่าเขาน่าจะยังไม่เปิด
ทำของไม้
เราเหมือนนักท่องเที่ยวมาหาความรู้
เนาะ
หน้าตาเราไม่น่าดู มาหาความรู้
แต่ละตำนานล้วนมีความหมายและเชิงประวัติศาสตร์น่าเอาไปทำละครจะตาย
ละครอะไรละครไก่
เก้าโมงสามเก้าเอง
กูนึกว่าสิบโมงนอนเท่าไหร่ก็ไม่พอจริงว่ะกูว่านอนนอนบนรถไฟอ่ะมันไม่เหมือนนอนเว้ยพักสายตา อืมพักสายตา ตรงนี้น่าจะคล้ายๆกันปะ ไปกลับ โล่งทีเหี้ย
เฮ้ยทำเป็น space
สเปซเหมือนห้อง acting แล้ว
เออมันทำเป็น space ได้นะเว้ย space เล่นละครเด็กอ่ะ
โดนเด็กหมดเลย เขาเรียกว่าอะไร
โอ้ยจำไม่ได้ ไม่รู้ว่าจะเรียกว่าอะไรแต่มัน
ตั้งเต
ไม่น่าโดดเลยกูลืมไปว่าบนบ่าแบกกระเป๋าอยู่
ประเทศเล่น
อ๋อแต้มไงแต้มลงไปอ่ะ
เอาตรงว่าไอ้เฟรม มึงเห็นแดดข้างนอกปะ
โอ้โห
นี่แดดตอนกี่โมงอะ แดดตอนจะสิบโมงหรือวะ
เออ
กันแดดมึง เอฟ พี เอส เท่าไหร่
น่าจะประมาณ
ห้าสิบ
หกสิบเฟรมแต่ต้องแล้วแล้วแล้วแต่แล้วแล้วแต่ช่วง ถ้าบางช่วงก็มีเฟรมตกมาไปสามสิบ
อืม ยังไม่อาบสองเท้าเลย ไม่ตีนเหม็นนี่ ตีนเหม็นนี่เหี้ย
ใช่
คือถ้าคือถ้าไปอาบน้ำก่อนนะ
แล้วไอ้แตะมา
เอออีแตะนะ
อันนั้นน่ะสู้
ไม่ไปล้างอีแตะด้วยนะตอนนั้น
ห้องหนังสือโอ้ย เห็นเห็นปกอย่างนี้แล้วนึกถึง วิทยานิพนธ์ตัวเอง นี่ไงวิทยานิพนธ์จริงด้วยงานวิจัย โอ้โหน่าจะเก่ามากๆเลยว่ะภาชนะดินเผาในหลงโบ
อย่างนี้นึงเดี๋ยวกูบอก
ยัง
ดูละ
ปกติชีวิตเขียนแต่บุ๊กไม่เคยลองดูวิธีการทำบุ๊กนี่มึงไม่ได้อ่านหนังสือมาอ่าน
เล่มเล่มแรกแล้วยังผีร้ายหมาครับ
มึงชอบอะไรอย่างนี้เหรอ
ไม่กูหยิบได้เล่มแรกไงกูเลยอ่านไม่เลยมันเป็นเซนส์เพราะวันนี้เราจะเจอ
ปากหาเรื่องนะมึงอะ
ขอโทษ
โอ้โหดอนวิทยานิพนธ์นี้เป็นส่วนหนึ่งของการศึกษาตามหลักสูตรปริญญาสถาปัตยกรรมศาสตร์บัณฑิตภาควิชาสถาปัตยคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังปีการศึกษาสองห้าสามสี่
กูไม่เกิดกูยังเป็นวุ้นอยู่ไม่กูยังไม่ยังไม่ใช่วุ้น กูน่าจะ
ยังไม่จุติบนโลกมันคือสามสิบสามปีก่อนหน้านี้ตอนสมัยนั้นน่ะภาพยนตร์โทรทัศน์วิดีโอมันใหม่มากเลยสมัยปีสามห้า
ก็ตอนไม่ดิตอนเราเกิดก็ยังใหม่อยู่นะ
ไม่ได้ใหม่ขนาดนั้นนะมันก็ถือว่าระดับหนึ่งแล้วเราเกิดมามีเชลดอนกับสตาร์ด็อกแล้วไม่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 ค่อยใหม่แล้วคือมันก็พัฒนามาเรื่อยๆแหละแต่ปีสามห้าสามสี่สามสี่สามห้าก็น่าจะแบบก็น่าจะใหม่แต่ว่าก็มีการใช้การควบภาษาอังกฤษแล้วก็บอกซึ่งในประเทศไทยปัจจุบัน
เหรอ
The Moving Image หรือภาพเคลื่อนไหวเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกันหรือภาพยนตร์โทรทัศน์และวิดีโอเป็นศิลปะสมัยใหม่ในอีกแขนงที่น่าสนใจเราจะ
อืม ไปไงกันต่อ
ตอนนี้เก้าโมงห้าสิบแล้วเนี่ย
อยู่ห้องสมุดทีไรไปเรียนทีไร
สระว่ายน้ำใกล้ฉัน
เออไปสระว่ายน้ำไม่เหี้ย ไอ้สัตว์เออไปสระว่ายน้ำไป ไปไอ้สัตว์กูอยากเล่นน้ำกูอยากเล่นน้ำใช่ไหมไอ้สัตว์มีชุด
แต่เราไม่มีอุปกรณ์ แต่เราไม่มีอุปกรณ์อะไรว่ายน้ำเลยนะ
อืมเนี่ยไอ้เหี้ยกางเกงมันบ็อกเซอร์
นี่มีมี เค พี Waterworks ไกลหมดเลยอ่ะมันไกลหมดเลยอ่ะเราก็ไม่รู้จะไปอยู่ตรงไหนถ้าชีวิตจะมาจบที่ห้องสมุดมันก็หาดีเหมือนกัน
มึงหลับแล้วเนี่ยไอ้เหี้ย
นี่นี่ชื่อร้าน Lady นวดแผนโบราณร้านนวดเพื่อสุขภาพลำปางบริการนวดตัวชั่วโมงครึ่ง เอ้ยมึงอย่าเพิ่งหลับดินี่เลยร้านนวดเพื่อสุขภาพเรือนนา เพื่อนกูชอบใจเลยเจอคำว่าเรือนนารีเข้าไป เพื่อนกูฟื้นเลยไอ้เหี้ยคนเที่ยวเริ่มพากูสิ้นเปลืองอะ มึงเอาป่ะมึงเอากูออกให้ไปดีกว่าไปทำไหม
ไปไหนเนี่ย
ไม่รู้อ่ะ เวลาเช้านี้มีงานที่
อืมไปสองแถวนะ ไปทุกคนเราไปกันต่อนะนอนพักกันมาสิบนาทีแล้วเดี๋ยวไปกันต่อว่าจะไปไหนหลักๆก็คือ no plan เหมือนเดิมคือไปสุ่มดวงหน้างานว่าเราจะไปที่ไหนกันต่อนะเดี๋ยว skip ไปเหนื่อยแล้ว
นี่แค่เพิ่งเริ่มต้นนะครับคนดู เพราะว่าที่ลำปางเพิ่งมีข่าวออกมาว่า
วันนี้นะคะหลายจังหวัดปรากฏว่าทะลุ สี่สิบ องศาเซลเซียสนะคะ อย่างเช่นลำปางค่ะ สี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียส
และเดี๋ยวไปลุยกันต่อใน อี พี หน้า หลังเที่ยงที่จังหวัดลำปาง ขอบคุณที่ดูจนจบนะครับ